วันหนึ่ง มีฝนโปรยเม็ดลงมาเบาๆ ในช่วงหัวค่ำ แอน หญิงสาววัย 20 ต้นๆ เพิ่งเลิกงานจากร้านสะดวกซื้อ เธอชอบเดินลัดเลาะผ่านตรอกเล็กๆ เพื่อกลับห้องเช่าเก่าๆ ที่อยู่ท้ายซอย มุมหนึ่งของตรอกนั้นมีกองขยะที่คนมักเอาของไม่ใช้แล้วมาทิ้งไว้ คืนนั้น แอนเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างสะดุดตา ตุ๊กตาผู้หญิงสวมชุดกระโปรงสีชมพู ยังใหม่แทบไม่ต่างจากของที่เพิ่งซื้อมาจากร้าน เธอหยิบขึ้นมาพลิกดูด้วยความเสียดาย ใครกันนะ เอาของดีๆ แบบนี้มาทิ้ง ด้วยความที่ชอบของสวยๆ และไม่มีเงินซื้อ ตุ๊กตาตัวนั้นจึงถูกเธอนำกลับไปไว้ที่ห้องโดยไม่ลังเล คืนแรก ขณะนอนหลับ แอนได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆ คล้ายเด็กผู้หญิง เสียงนั้นดังแทรกเข้ามาในความฝัน เธอสะดุ้งตื่นหันไปมองตุ๊กตาที่นั่งอยู่บนโต๊ะ มันเหมือนกำลังยิ้มกว้างกว่าเดิม คิดมากไปเอง คงเพราะเหนื่อย แอนพึมพำ แต่ทุกคืนต่อมา เสียงหัวเราะนั้นกลับชัดขึ้น บางคืนมีเสียงกระซิบแผ่วๆ ที่ข้างหู ขี้หนูอยู่ตรงนี้ หลายวันผ่านไป แอนเริ่มเจอเรื่องผิดปกติ ของในห้องถูกย้ายที่เอง โทรศัพท์บันทึกเสียงได้ยินเด็กพูดว่า พี่อย่าทิ้งหนูนะ ยามดึกๆ เธอมักเห็นเงาเล็กๆ วิ่งผ่านมุมห้อง ความกลัวค่อยๆ กัดกินใจ แต่แอนกลับรู้สึกผูกพันกับตุ๊กตา แปลกที่ยิ่งนาน เธอยิ่งเหมือนถูกบังคับให้รักมัน คืนหนึ่ง เพื่อนบ้านห้องข้างๆ เมาแล้วพูดขึ้นว่า เธอเก็บตุ๊กตาตัวนั้นมาจากกองขยะใช่ไหม รู้ไหมว่าเจ้าของเดิมเคยมีลูกสาว เด็กคนนั้นตายทั้งที่กอดตุ๊กตาไว้แน่น แม่ของเด็กเลยเอามาทิ้ง เพราะทนเห็นไม่ได้ คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายแอนไหลวาบเย็น เธอหันไปมองตุ๊กตาที่ตั้งอยู่บนโต๊ะ มันเอียงหัวเล็กน้อย ดวงตาแก้วแวววาวเหมือนกำลังจ้องมอง และยิ้ม คืนนั้นทั้งห้องมืดสนิท ไฟกระพริบวูบวาบ แอนได้ยินเสียงเท้าเล็กๆ เดินวนรอบเตียง เสียงหัวเราะค่อยๆ ดังขึ้น จนกลายเป็นเสียงกรีดร้อง หนูไม่อยากอยู่ในถังขยะอีกแล้ว หนูอยากอยู่กับพี่ตลอดไป ตุ๊กตายืนขึ้นเองและค่อยๆ เดินเข้ามาหาเธอ ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครเห็นแอนออกไปทำงานอีกเลย ห้องเธอถูกปิดตาย ภายในมีเพียงตุ๊กตาที่นั่งอยู่กลางห้อง พร้อมรอยยิ้มกว้างกว่าเดิม และบางคืน เพื่อนบ้านยังคงได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กผู้หญิงลอดออกมาจากห้องนั้นเสมอ